ค้อนใน map Aura Battle หายังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องมี ลูกบอลไฟ ออร่าระเบิด ลูกบอลน้ำแข็ง ออร่าน้ำแข็ง และฉายาคู ซึ่งออร่าระเบิดและออร่าน้ำแข็งสามารถหาได้จากการเปิดหีบ ลูกบอลไฟสามารถหาได้จากการเก็บดาวให้ถึง ห้าร้อย ออร่าน้ำแข็งจะยากหน่อยนะครับ ให้ใส่ออร่าระเบิด และเอาลูกบอลไฟไปเล่น และกำจัดศัตรูให้ได้ ห้าสิบ ตัว ถึงจะปลดล็อกนะครับ ส่วนฉายาคูนะครับ ฉายาคูได้มาจากการทำ quest quest นะครับ quest เริ่มจากการให้คุณผู้ชมนะครับ ถอดทุกอย่างออกครับ ถอดฉายา ถอดออร่า และก็ถอดความสามารถนะครับ ให้ใช้แค่เตะเพียวๆครับ ให้ใช้แค่เตะเพียวๆกำจัดศัตรูให้ได้ ห้าสิบ ตัวครับ ใน quest นี้นะครับ เวลากำจัดศัตรูได้ มันจะมีตัวเลขขึ้นหน้าจอนะครับหนึ่งทับห้าสิบ ซึ่งสามารถจัดการได้โดยการฆ่าให้ตายหรือจะเตะลง map ก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่ง quest ลูกบอลน้ำแข็งก็เหมือนกันนะครับ ที่กำจัดให้ได้ ห้าสิบ ตัว สามารถกำจัดได้ทั้งแบบทำให้ตก map หรือจะกำจัดจนเลือดหมดตัวได้เหมือนกันครับ แต่ quest ลูกบอลน้ำแข็งไม่สามารถดูหนึ่งทับห้าสิบ ได้นะครับ มันจะไม่มีตัวเลขบอกว่ากำจัดไปเท่าไหร่แล้ว แต่ถ้าทำ quest ครบ ห้าสิบ ตัวเมื่อไหร่ มันก็จะขึ้นตรงหน้าจอเลยครับว่าปลดล็อกแล้ว มาถึง quest สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อจะได้ปลดล็อกเอาค้อนนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ใส่ออร่าน้ำแข็ง ใส่ ice ball แล้วก็ใส่ฉายาคูนะครับ โจมตีศัตรูกำจัดศัตรูเหมือนกันเลยครับ ห้าสิบ ตัว แล้วก็ปลดล็อกได้แล้วครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะมีค้อนสุดเท่เอาไว้เล่นแล้วนะครับ แล้วก็เอามา combo กันดึงนะ เชื่อผมได้ kill ง่ายมาก แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับใครที่ชอบหรือมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม และถ้าข้อมูลผิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือมีปัญหาตรงไหนลองทักมาหาผมได้นะครับ ผมจะลองหาวิธีให้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย